อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพราะวันนี้จะได้ full body จริงๆเลยนะคะ เอาไปทำตามได้เลยนะคะ
ถ้าตอนนี้ใครยังยังไม่เลิกงานนะคะ อย่าลืมกดแชร์ไว้ก่อน
ค่ะ อ่า
แล้วเดี๋ยวเอากลับไปทำเวลาที่ตัวเองว่าง
อ่า
นะ เพราะว่าของเราออกกำลังกายได้ตลอดเออ
ใช่บอกเลยออกไม่เยอะแต่ได้ทั้ง body นะคะ
ค่ะ โอเค มา ตบไปหนึ่ง สอง
ขาไปด้านหลัง แล้วก็ยกเข่าขึ้น
สา ม
ยกเข่าขึ้น่ค่ะ
สี ห้า
ใครยกสูงได้ยกนะคะ
หก
ใครยกไม่ไหวไม่เป็นไร
ปึ๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บสองอ้าวไปสามสี่ย่อไว้ห้าท่านี้ได้ต้นขานะหก
ยกขาเตะไปด้านหน้า
ค่ะ โอเค
สลับกันเนาะ
สลับกันสิบที
โอเค
ไปปึ๊บสองสาม
ยกสูงเตะไปด้านหน้าเตะ
สี่ ห้าทรงตัวดีๆหกเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเราทำช้าๆโฟกัสนะคะ